เราขอเพียงยลโฉมสิ่งที่อยู่ข้างใน คงมิเป็นไรกระมัง
มือแกร่งเอื้อมไปเปิดฝาผอบออก วูบ แสงสว่างเจิดจรัสสาดส่องไปทั่วห้อง ปรากฏร่างของนางดารา เทพธิดาผู้เลอโฉมลอยเด่นออกมาจากผอบ ความงามของนางกระแทกเข้าที่ดวงตาของพาลีอย่างจัง ราวกับถูกมนต์สะกดให้หยุดหายใจ
พาลีรวบร่างนางดาราเข้าสู่อ้อมกอด ทำลายสัจจะวาจาที่ให้ไว้แก่เทพเจ้าจนย่อยยับลงในชั่วพริบตาเดียว
ณอาสมศิลาท่ามกลางป่าลึกที่เงียบสงบ พระฤาษีทั้งสี่ตนกำลังนั่งบำเพ็ญตบะอยู่อย่างเคร่งขรึม โดยมีนางกบตัวน้อยคอยเฝ้าดูอยู่ไม่ห่างด้วยความเคารพรัก แต่แล้วความสงบก็ถูกทำลายลง เมื่อนางนาคีสาวจากเมืองบาดาลเลื้อยขึ้นมาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์ ไฟราคะเข้าครอบงำนางจนหน้ามืดตามัว เมื่อนางเหลือบไปเห็นงูดินตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ริมทาง
นางนาคผู้สูงศักดิ์กลับลดตัวลงไปเกี้ยวพาราสี
และร่วมเสพสังวาสกับงูดินต่ำต้อยอย่างไม่อายฟ้าดิน พระฤาษีทั้งสี่เดินออกมาพบภาพอุจาดตานั้นพอดี
ดูเอาเถิด ชาติพญานาคตระกูลสูงส่ง กลับไฟต่ำมาสมสู่กับงูดิน
หนึ่งในพระฤาษีทนดูไม่ได้ ยกไม้เท้าขึ้น เคาะลงไปที่กลางหลังของนางนาคีที่กำลังระเริงรัก เพื่อเตือนสติและไล่ให้พ้นไป นางนาคีสะดุ้งสุดตัวด้วยความเจ็บปวดและความอับอายที่ถูกมนุษย์จับได้ นางรีบผละจากงูดิน แล้วแทรกแผ่นดินหนีกลับลงบาดาลทันที แต่ในใจของนางนั้นไม่ได้สำนึกผิดแม้แต่น้อย มันกลับเต็มไปด้วยความแค้นที่สุมอกราวกับลาวาเดือด
เจ้าพวกฤาษีกล้าดีอย่างไรมาขัดความสุขของข้าและทำให้อับอายเยี่ยงนี้ พวกเจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต
นางนาคีย้อนกลับขึ้นมาอีกครั้งในยามวิกาล คราวนี้ดวงตาของนางแดงฉานด้วยจิตสังหาร นางเลื้อยเข้าไปในอ่างน้ำนมหน้าอาสม ซึ่งเป็นอาหารมื้อเดียวของเหล่าฤาษี ก่อนจะอ้าปากกว้าง แล้วคายพิษร้ายสีดำทมิฬลงในอ่างนมจนหมดสิ้น หมายใจว่ารุ่งเช้า พวกฤาษีฉันเข้าไป จะต้องดิ้นพลาดขาดใจตายยกสำนัก แต่ทว่าการกระทำอันชั่วช้านั้น อยู่ในสายตาของนางกบตัวน้อยตลอดเวลา นางกบตัวน้อยสั่นเทาด้วยความกลัว แต่หัวใจของนางกลับยิ่งใหญ่เกินตัว นางรู้ดีว่าหากปล่อยไว้ ผู้มีพระคุณทั้งสี่จะต้องตายอีกในไม่ช้า ฤาษีที่เคยให้น้ำนมในอ่างแก่นางกบ นางมองอ่างน้ำนมมรณะนั้น แล้วตัดสินใจเด็ดเดี่ยว
ชีวิตของข้าช่างเล็กน้อยนักเมื่อเทียบกับพระคุณของท่าน
นางกบกระโจนลงไปในอ่างน้ำนมที่มีพิษร้ายเข้มข้น สละชีพเพื่อรักษาชีวิตพระฤาษี รุ่งเช้า พระฤาษีทั้งสี่เดินมาที่อ่างน้ำนม เห็นศพกบลอยอืดก็ชักสีหน้าด้วยความรังเกียจว่า
กบตัวนี้ช่างตะกละนัก แบ่งนมให้กินทุกมื้อไม่เคยขาด ยังจะแอบกระโดดลงไปกินนมในอ่างจนมีสภาพแบบนี้
แต่เมื่อพระฤาษีตั้งจิตพิจารณาดู เพ่งญาณดูเหตุการณ์ย้อนหลัง ภาพความจริงก็ปรากฏชัดในนิมิต ภาพนางนาคีคายพิษ และภาพนางกบผู้กล้าหาญที่กระโดดลงไปรับพิษแทน
ความรังเกียจแปรเปลี่ยนเป็นความซาบซึ้งและเวทนาจับใจ
โธ่เจ้ากบน้อย เจ้าช่างกตัญญูยิ่งนัก หากไม่ได้เจ้า พวกเราคงม้วยมรณาไปแล้ว
เพื่อตอบแทนคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่นั้น พระฤาษีทั้งสี่จึงร่วมกันประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ก่อกองไฟกองมหึมาขึ้น ร่ายพระเวทอันแก่กล้า แล้วโยนร่างไร้วิญญาณของนางกบลงในกองไฟนั้น เปลวไฟลุกโชติช่วง เสกสรรปั้นแต่งโครงสร้างวิญญาณขึ้นใหม่ จากสัตว์เดรัจฉานต่ำต้อย กลายสภาพเป็นมนุษย์ ท่ามกลางกองไฟนั้น ร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งค่อยๆ ปรากฏกายเดินออกมา นางมีความงามเหนือคำบรรยาย งามยิ่งกว่านางฟ้าองค์ใดในสามโลก พระฤาษีจึงประทานนามใหม่ให้นางว่า นางมณโฑ อันแปลว่ากบ
เจ้าจงไปเถิดมณโฑ ความงามและความดีของเจ้า คู่ควรที่จะรับใช้จอมเทพ
พระฤาษีพานางเหาะขึ้นไปยังเขาไกรลาศถวายตัวนางให้แก่พระอิศวรเพื่อเป็นข้ารับใช้ ส่วนพระอิศวร
ก็ส่งต่อให้นางไปคอยปรนนิบัติรับใช้พระแม่อุมาเทวี พระมเหสีคู่บารมี ความภักดีของนางมณโฑทำให้พระแม่อุมาถ่ายทอดพระเวทให้นางอยู่บ่อยครั้ง ตัดภาพสู่ดินแดนใต้พิภพอันมืดมิดณนครบาดาล ความเงียบสงบของเมืองบาดาลถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกลองศึกที่รัวกระหน่ำดังเสียงหัวใจของปีศาจร้าย
ฆ่ามันให้หมด อย่าให้ยักษ์หน้าไหนรอดไปได้
เสียงคำรามกึกก้องของพญากาลนาค ราชันแห่งนาคราช ดังสถานไปทั่วหุบเหวใต้พิภพ
กองทัพนาคราชนับแสนตน ในร่างอสูรกายกึ่งงูกึ่งมนุษย์ พุ่งเข้าโจมตีกำแพงเมืองของท้าวสหมาลิวัน ปู่ของท้าวลัสเตียน ประตูเมืองเหล็กกล้าถูกหางขนาดยักษ์ฟาดจนยุบตัวลง เสียงกรีดร้องของทหารยักษ์ดังระงมเมื่อถูกพิษร้ายของนาคพ่นใส่ ร่างกายไหม้เกรียมและละลายลงต่อหน้าต่อตา ท้าวสหมาลิวันผู้ชราภาพ ยืนมองความพินาศจากบนป้อมปราการด้วยความสิ้นหวัง กำลังพลของยักษ์เฒ่าไม่อาจต้านทานความดุร้ายของกองทัพนาคได้ ท้าวสหมาลิวันกัดฟันกรอด รีบบัญชาให้ทหารที่รวดเร็วที่สุดไปยังที่พึ่งสุดท้ายพร้อมกับสาร พุ่งทะยานแหวกว่ายผ่านมหาสมุทรขึ้นสู่ผิวน้ำ มุ่งหน้าไปยังกรุงลงกาทันที เลือดในกายของท้าวลัสเตียน จอมราชันแห่งลงกาเดือดพล่านทันทีที่ได้อ่านสารขอความช่วยเหลือ
มันบังอาจหยามเกียรติวงพรหมของเราหรือ
ท้าวลัสเตียนลุกขึ้นจากบัลลังก์รังสีอำมหิตแผ่พุ่งจนเหล่าเสนายักษ์ต้องก้มหน้าแนบพื้น
เตรียมทัพ เราจะลงไปเด็ดหัวมันด้วยมือของเราเอง
ภาพตัดมาที่หน้าประตูเมืองลงกา กองทัพยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกถูกจัดตั้งขึ้นในชั่วพริบตา
เคลื่อนทัพ
เพียงแค่กองทัพขยับ พื้นพิภพก็สะเทือนเลื่อนลั่น กองทัพยักษ์เคลื่อนพลลงสู่ใต้น้ำแหวกสายชนลงไปยังเมืองบาดาลด้วยความเร็วปานพายุ สถานการณ์ฝั่งท้าวสหมาลิวันเข้าขั้นวิกฤต
ข้าแต่ท่านท้าว หากทัพหลวงจากลงกามาไม่ทัน พวกเราคงสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ในคืนนี้
ทันใดนั้น เสียงกัมปนาทกึกก้องก็ดังมาจากเบื้องบน แสงสว่างวาบผ่านผืนน้ำลงมา รถศึกของท้าวลัสเตียน พุ่งเข้าชนกองทัพนาคที่กำลังล้อมเมือง จนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง ยักษ์ลงกามาแล้วฆ่ามัน วินาทีแห่งการปะทะเริ่มต้นขึ้น ทหารยักษ์ลงกาผู้หิวกระหายสงคราม กระโจนเข้าใส่ฝูงนาคอย่างไม่เกรงกลัว กระบองยักษ์ฟาดลงบนหัวนาคจนกะโหลกยุบ เลือดสีดำสาดกระเซ็นไปทั่วสมรภูมิ พญากาลนาคเห็นศัตรูใหม่บุกมาก็ไม่ถอย
ดี มาให้หมด จะได้ตายพร้อมกันทีเดียว
พญากาลนาคเนรมิตกายให้ใหญ่โต มโหฬารเท่าภูเขา พ่นพิษสีเขียวเข้มออกมา เป็นหมอกควันปกคลุมไปทั่วสนามรบ ทหารยักษ์ที่สูดดมเข้าไป ต่างล้มลงดิ้นทุรนทุราย ท้าวลัสเตียนเห็นไพร่พลล้มตายก็โกรธจนตาเป็นไฟ สั่งสารถีขับรถศึกฝ่าดงพิษพุ่งตรงเข้าไปหาพญากาลนาค
เจ้ากิ้งกือโอหัง วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า
ทั้งสองเผชิญหน้ากันกลางสมรภูมิ พญากาลนาคสะบัดหางยักษ์ฟาดเข้าใส่รถศึก เสียงปะทะดังตู้มสนั่นหวั่นไหว ท้าวลัสเตียนกระโดดลอยตัวขึ้นฟ้า ง้างคันธนูระดมยิงศรลงมาดังสายฝน แต่เกล็ดของพญากาลนาคนั้นแข็งแกร่งดังเพชร ศรธรรมดาไม่อาจระคายผิว พญากาลนาคได้ใจ พุ่งชกเข้าใส่ท้าวลัสเตียนด้วยความเร็วสูง หมายจะกลืนกินให้สิ้นซาก ในเสี้ยววินาทีเป็นตาย ท้าวลัสเตียนตั้งสมาธิมั่น หยิบลูกศรที่มีอานุภาพขั้นสูงออกมาใช้ทันที ลูกศรถูกปล่อยออกจากแหล่ง ทันทีที่แหวกอากาศ มันไม่ได้เป็นเพียงลูกธนูอีกต่อไป แต่มันระเบิดแสงจ้า แล้วกลายร่างเป็นพญาครุฑตัวมหึมา ปีกกว้างบดบังแสงสว่าง เสียงร้องของพญาครุฑแหลมสูงจนแก้วหูนาคแทบแตก สัญชาตญาณความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่างของพญากาลนาคเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูตามธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด ชึก พญากาลนาคร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวสุดขีด ร่างงูยักษ์ถูกพญาครุฑหิ้วลอยขึ้นไปกระแทกกับเพดานถ้ำแล้วทุ่มลงมากระแทกพื้นดินซ้ำแล้วซ้ำเล่า กองทัพนาคที่เห็นผู้นำสิ้นท่า ต่างพากันแตกฮือหนีตายอลหม่าน ความฮึกเหิมหายไปจนหมดสิ้น พญาครุฑกางกรงเล็บเตรียมจะฉีกร่างพญานาคออกเป็นชิ้นๆ ท้าวลัสเตียนยืนตระหง่านอยู่เหนือร่างผู้พ่ายแพ้ แววตาไร้ความปราณี
ไว้ชีวิตข้าด้วย ท่านจอมอสูร ไว้ชีวิตข้าด้วย
พญากาลนาครีบคืนร่างเป็นมนุษย์ หมอบกราบแทบเท้าท้าวลัสเตียนตัวสั่นงันงกเหมือนลูกนกตกน้ำ
ข้ายอมแพ้แล้ว ข้ายอมสวามิภักดิ์ทุกอย่าง อย่าสังหารข้าเลย
ท้าวลัสเตียนลดคันธนูลง มองดูศัตรูที่หมอบราบคาบแก้วด้วยแววตาของผู้ชนะ
ข้ามีธิดาผู้เลอโฉม นางมีความงามเป็นเลิศ ข้าขอยกนางให้ท่าน เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ขอท่านโปรดรับนางไว้เถิด
ท้าวลัสเตียนได้ฟังดังนั้น ไฟโทสะก็เริ่มมอดลง
ตกลง เราจะไว้ชีวิตเจ้า
ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงได้ปราบศัตรู แต่ยังได้ครอบครองสาวงาม และผนวกเมืองบาดาลเป็นเมืองขึ้นอีกด้วย สงครามยุติลงด้วยอำนาจเด็ดขาดของท้าวลัสเตียน ประกาศให้รู้ทั่วกันว่า วงยักษ์ที่มีท้าวลัสเตียนเป็นผู้นำนั้น แข็งแกร่งเพียงใด